สวัสดีครับอยู่กับผมซีนอนนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมนันโตะนะครับชิปฟูเดนนะครับโอเคอันนี้ครับเรเวลูชั่นนะครับโอเคต่อจับพาร์ทแรกนะครับผมโอเคโอ้แหลกนะครับไปเลยเลย ไม่รู้เสียงเพลงมันจะดังไปหรือเปล่าครับผมว่าน่าจะดังนะฮะเลือกตัวครับผมกดผิดอีกละโอเค ตึงตึงตึง,ตงนินจาบอลทัวร์นาเมนต์มีซามูไรยน,นะครับผมอันนี้ก็เป็นพวกล่างสถิตนะครับผมเก้าคน แ่ยืนสะเทพเลยนี่เป็นเป็นตะกนลต่ว่าอุจวะนะครับห้าห้าครั้งเองครับผม The tournament will decide the one and only, the greatest! The supreme champion will gain honor and glory beyond all! But of course, they must overcome the trials first! The tournament will be broken into multiple stages. First up is the preliminaries. The preliminaries are broken up into multiple blocks. That way, only the worthy will be selected to move on. Even if it is just the preliminaries, this is still a tournament to determine the greatest. The weak will immediately taste defeat. There are other powerful participants aside from us five Kage. If you aren't serious, you won't climb to the top. Mm, man. ปากมันไม่ตรงกับส <tinc S 2> <giving. S 1> ีเขียนเลยให้ตายเถอะเข้าใจไหมไม่ตายเถอะเข้าใจ r หมให้ต n a เ e n t เร,เริ่มได้ครับผมเป็นพุดที่แม่งมือสีสโอเคถึงจะพาร์ทแรกที่ผมบอกว่าผมจะไปแบบกดปุ่มเป็นนะครับไทยก็ไม่เป็นนะครับผม ninja world tournament has begun to be crowned the greatest one first needs to win through the preliminaries we can't wait to see the dramatic battles that ensue oh I forgot my name is Chizune of the hidden leaf village and I will Shizune. be the announcer for the tournament Mabui is here to help as well we have here with us Shika? pleased to be here Almost time. No ครับทีมผมเป็นฮารโตะกับคาคาชิครับอีโนะกับโซจิครับสักกระกับยามาโตะนะครับผมเป็นอะไรวะ ลืมเชื่อให้ตายเถิดสารละห่ารอบแรกครับนี่นารุโตะไปเลยครับรอบสองไห้คาคาชิครับผม Jerk. oh no hey, what? the tide of battle is shifting back and forth this is very interesting

ต่อยไปหทีเก็บลาเส้นกันเออจุดนี้ยังกดไม่เป็นนปุน่มท,ปปมที่ไว แบบสลับสโต้นะครับผมต่อไปรอบต่อไปนะครับเป็นคาคาชินะครับโอเคนี้เรายังที่หนึ่งอยู่นี่ก็เป็นแค่รังดีนะครับผม อุ้ยไอตัวนี้มันกงเว้ยเฮ้ยอุ้ยลมไอสัตว์นี่และแทงไป Amazingly motion. This may end sooner than expected. I, I, I. Yo, come on. All right. The opponent must have really felt เรียบร้อยครับผมหมดเวลาครับผม้อืมโอเค ได้6,000นแรง S ครับผมเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆครับพัทอาจจะเป็นพาสสิบก็ได้นะอาจจะเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย The blocks have been cleared. So many have participated, but only a few. Congratulations! Congratulations! And, to and with that, we end our broadcast. We'll see. Goodbye, everyone! Goodbye! Goodbye! เอเอเลยเราไปสำรวจกันหน่อยดีกว,ว่าวัสดีวัสด,ดีวัสดออีให้ตายเถอะอะมา ฮะนี่นาตอาอยากบวกมาเลยไม่กลัวส้กันแค่หนึ่งคนแล้วก็ชนะน่ะ โอเคอุ้ยซากุระเอ้ยนาตตะนะครับแม่โค่นี้ให้ตายเถอะตั้งแต่ผมดูเรื่องนี้มานะครับผมไม่นึกว่าเลยว่านาตตะมันจะเป็นนางเอก ต่อยต่อย <c oughs> เรื่อง <c oughs> ทำให้เรื่องนี้ตอยรู้ว่าถึงบทเยอะ <c oughs> ถึงจะมีบทเยอะอย่างสกกุลานะครับก็ไม่ได้เป็นนางเอกนะผมอ้ออื้อ mình đồn đấy, mình đồn đấy, chém hay, ui chém hay, đồn, 64 pha mớ, toom, cũng có mi, ui sát ่จะหดไปไหนจะหดไปไหนจะหดไปไหนอุ้ยสิบหายหลบหลบหลบ เรียบร้อยครับผม,ม,นมนชนะครับผมพันหนึ่ง โ okay. อเคเราล้มได้แล้วนะครับอ่ะพาเดินก่อนฮึบโอเคโดดเอ้ยนี่อะไรวะโอเคได้แปดร้อยสวัสดีครับ hmm. อ่าไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเฮ้ย อยากไฟอ่ะมาวัสดีครับออกรับงาน เดี๋ยวนะเขาจะทำอะไรไม่ได้อ่านชิบหายเดี๋ยวเขาทำล้วกันอืมโอเคเดินกลับ อันนี้เป็นบันไดอะไรสักอย่างอะปีนได้มั้ยเนี่ยกดบี B. นอสวัสดีครับเอ้ยอะไรอะอ๋อไปแมวกวักได้ไหนมีอะไรไหมถ้ำนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคตรงนี้ใช่ไหมน่าใช่นะถ้าเกิดเรามาที่ซ้ำแบบนี้คอกแบบสมัครมาสมัครซ้ำอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าใช่จุดนี้หรือเปล่าใครรู้ก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผม สามคนครับโอเคโอค้คนน้อยลงแล้วนะหรือว่ามีน้อยอย่างเรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งครับเป็นทีม You just heard the drums indicating the main battle is ready to start. We should begin shortly. Lumboy, the main battle begins now. Yeah, Dawd up. โอเคเป็นทีมที่ผมนิ่งงองเลยเอันนี้ก่อนอ้สุดท้ายเลยครับนารูโตะเราครับตาแรกเราใช้ซาอินะครับผม มีซาสึเกะนะครับผู้ชายต้องอดซะนี่นี่อุ้ยกูแลกดไลค์กดวายครับผมโอเคอเคืม เอาไปกินอุ้ยนี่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 เอาไปกินเอาไปกินนี่ตีไปโอ้ยผาปะสูนสักเทียมรับไปกิน get get the tide of battle is shifting back and forth this is very yep lie's happening what it looks like the concept is to end this quickly wait

โอโ 10, เอาไปกินฮึยิงจังเลยครับผม

แทงไปหนึ่งครั้งคนไฟกระถาไฟครับผม เตรมต่อให้เรารุตโตในรอบไฟนนลร,ราวนะครับผมโอ้โอแหลกแหลกแหลกมือนการแหลกเกิดขึ้นครับผมเต็มเละตกครับผม ไม่โดนใครเลยอายแป๊บลืมกดตัววายกดตัวทีตั้งนาน หลาเส้นกันลนุกขึ้นมาลุกขึ้นมานี่ปต่อยไปครับผม จบแล้วครับได้ผู้ชนะแล้วครับผมพ <Congratulations. S 1> อรออาชิเมนนะครับนี่ chapter 4 Understood. Another round of Ta sẽ khang nghệ ha. Hắc cũng ám thịt nè. I see. The niche of the เจอกันครั้งหน้านะครับเขาบอกมาบายยเมื่อกี้ขึ้นอาชิเมะครับเดี๋ยวคนถามว่าผมเล่นของเถื่อนใช่ไหมอ่าผมผมผม่นของแท้ครับจบครับฟิน เหนไ้ยมันคืออะชิเม้นเนี่ยปลดลองดีแล้งนีแค่แค่ดีแลงนะครับผมจบของดีแรงมันแล้วแต่ต้องเป็นซีใช่ไหมซีบีเอใช่ไหมเซฟนะครับผมนี่ครับเปิดอาสาติม่ดูเลยนี่โอเคโอเคครับผม โอเคครับโอเคครับก็ต้องขอหยุดเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับผม mm hmm. เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะผมจะทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ